ครับครับ
เล่นอีกตัวนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าอะไรนะฮะตัวนี้
ที่ไหน
หนุ่มสองแควครับ ดูนะฮะ
โอเคครับครับครับ
ไซส์ใหญ่อ่ะ
ไปตอนเช้าเลยนะ
ใหญ่อะใหญ่ไอ้กด
ดูนะฮะเห็นผมมีไซส์นะครับ
กด
2
ดูนะครับ
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่กดลงอย่างเดียวเลย
ไอ้กดนะไอ้กด
ดึงลงอย่างเดียวเลย
ฮะ
นะครับ
ไม่มีไม่มี
ไอ้กดนี่แหละไอ้กด
กดครับ
เฮ้ยสายใครวะ
โอเคครับครับครับ
ไอ้ต่อยก็ดิ
สาย
ครับ
อีต่อยมาด้วยนี่วะ
ครับสวัสดีครับพี่
กดครับกดทะเล
กดครับ
กดครับกดครับ กดครับกดครับ
ว้าย
สายของใครมาแล้วครับ
อ้าว
รู้สึกว่าจะขาดนี่แล้วครับสายเขาเนี่ยครับ
ว้ายพี่อี พี่อีขาดเหรอ
หายต่อยเลย
อุ้ยร้องสายพี่อีต่อยขาดเลย เด้ถือ
ดูนะ กดน้ำก่อยกดทะเล
อ้าวจะปล่อยทำเขืออะไรเดี๋ยวมัน ถือ
ซูมใกล้ๆนะครับดูนะฮะ
อะไร โกะเล่เหรอ
นี่นายกดละ
ระวังโดน
ระวังนะเอามาใส่กระชังเลยดิ
เอาครีมมาอีกตัวหน่อย ถือว่า
มีคลิปก็แมวคลิปใช้ด้วย
นี่ครีมนี่
ได้ไงครับได้แล้วนะวัดตั้งหลายทีไม่ติดนะครับเขาวัดติดแล้วหนุ่มสองแควนะครับ ได้แล้วนะฮะนี่เล่นปลากดมาหนึ่งตัว
เขาล้างตา เขาล้างตาได้แล้วครับ เบ็ดตัวเดียวครับ
สองตัวครับ
ไหนไอ้ตัวอ่ะ
นี่ครับมันติด สายนี่อยู่นะครับอยู่นะครับ
โอ้โห
ยกให้ดูชัดหน่อย
นี่ครับ
ความหน้าหน่อย
หน้าคนอ่ะหน้าคนอ่ะ
หน้าคนคว่ำหน่อย
อ่ะโอเค